สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ว่าสิมาผัดเผ็ดปลาดุกพี่น้อง บัดนี้น้ำมันหมด จักสิเฮ็ดจั่งใด อืม น้ำมันหมดพี่น้อง อันนี้ปลาแม่เลาทอดไว้ แล้วน้ำมันมันหมด สงสัยเลาสาดถิ้ม น้ำมันที่ทอดปลาดุกอะ ว่าสิมาผัดเผ็ดนั่นล่ะ บัดนี้น้ำมันหมด ก็เลยเอา เอาน้ำลงไปพี่น้อง เอาน้ำลงไปผัดกับพริกแกง มันสิเป็น มันสิบ่กลายเป็นอ่อมติ เอาลองเบิ่งพี่น้อง สิออกไปซื้อฝนก็ตก พายุเข้า สิสั่งเซเว่นก็ย้านเขาเจ้าจ่ม เขาเจ้าว่าฝนตกตกก็ยังสั่งอยู่เนาะซั้นดอก ก็เลยเอา ลองเอาน้ำ เอาน้ำใส่ลอง ลองผัดเบิ่ง ผัดกับน้ำเปล่าพี่น้อง มันสิกลายเป็น เป็นแกงบ่พี่น้องบัดนี้ เออ มันอาจจะกลายเป็นแกง แกงปลาดุกบ่พี่น้อง เอาแกงก็แกงตั่ว น้ำมันบ่มีเนาะ พริกแกงเรา เฮ็ดง่ายง่ายพี่น้อง ปรับเอาตามวัตถุดิบที่เรามี อืม ได้แล้ว ปรุงรสบัดนี้ ปรุงรสพี่น้องก็สิใส่รสดีของฟ้าไทย ผงชูรสขาดบ่ได้ใส่ลงไปโลดหมด หมดเลย ค่อยไปซื้อพร้อมกันกับ กับน้ำมัน ซอสหอย น้ำตาล น้ำปลา แล้วก็พี่น้อง แบบนี้เลย เฮ็ดแบบง่ายง่าย ชิมก่อนจ้ะ อืม เฮ็ดกินเองผู้เดียว นี่ข้อยมักหวานเด้อพี่น้อง ใส่หวานเฮ็ดกินเองผู้เดียวนี่ล่ะ เอ้า มันหวานมันแซ่บโลดดอก น้ำมันหมดวะนี่ อืม ได้แล้วล่ะข้อยว่า บักพริกเราลงไป หน่อไม้เราลงไป มันสิเป็น มันสิบ่เป็นเมนูแกงเผ็ดติทุกคนได้บ่ แกงเผ็ดได้อยู่เดะนี่ เปลี่ยนชื่อจากผัดเผ็ดเป็นแกงเผ็ด เพราะว่าที่แรกน่ะว่าสิเฮ็ดผัดเผ็ด น้ำมันหมูมันบ่มี แต่ว่าข้อยก็ได้เก็บใบกะเพรามาไว้แล้วก็สิใส่ลงไปเลยคือกันล่ะ นี่ใบกะเพราเก็บมาแล้ว แกงเผ็ดเขาเจ้าก็สิบ่ใส่ใบกะเพราเดะเนาะ ว่าตอนแรกข้อยว่าสิผัดไง ผัดเผ็ดปลาดุก น้ำมันพันบ่มีซ้าบัดนี้ เอ้า ได้คือกันล่ะพี่น้อง ว่าแต่มันหวานมันแซ่บโลดสำหรับข้อย หวานน่ะแซ่บโลด โอ้ แกงเผ็ดปลาดุก ที่จริงส่ำนี้ก็ได้แล้วเดะ ที่จริงอะส่ำนี้ก็ได้แล้วเป็นแกงเผ็ด เราเปลี่ยนจากใบกะเพราเป็นใบบักกูดก็ได้อยู่ แต่ว่าได้เก็บใบกะเพรามาแล้วก็สิใส่กะเพรานี่ล่ะจ้า ถามว่าใบบักกูดมีบ่ก็มีอยู่ แต่หั้นคร้านไปเก็บฝนมันตก ฝนตกพอรินรินนี่ล่ะทุกทุกคนเป็นปรอยปรอยรินรินปรอยปรอยอ๋อ หน้าตามันก็โอเคอยู่เดะทุกคน หน้าตามันน่ะใช้ได้อยู่เดะนี่บ่ธรรมดาเดะนี่ สีสันเพิ่น โอ้บ่มีน้ำมันหมูก็แซ่บได้คือกันล่ะ เอาคือเค็มแท้ จังหวะว่าหนึ่งนี่นี่ โอ้ใส่น้ำอีกจักหน่อยก่อน จังหวะเมื่อกี้ ใส่น้ำปลาหลายโพดนะ เป็นแกงเผ็ดซ้ำ นี่พี่พี่น้องหน่อไม้มันก็สุกมาแล้วล่ะ อืมได้แล้ว อืม แบบนี้แหละ เค็มๆหวานๆนี่แหละ ใช่เลย อืม ใส่ให้หมดเสียดาย จะเอาทิ้งละ หน้าตาได้บ่พี่น้อง สีสัน สีสันและหน้าตา ได้อยู่นะ ทีนี้ก็ตบท้ายด้วยใบกระเพราของเรา ที่เราเตรียมไว้ ใส่เลย นี่ บ่ยาก แล้วแล้ว บ่มีน้ำมันพืชก็บ่เป็นหยัง ได้แล้วแซ่บแล้ว พี่น้องเอ้ย บ่ยากเดะ เสร็จแล้วนี่ ปิดตั่ว ว่าแต่หวานมันแซ่บโลด นี่ เสิร์ฟ อื้อหือ โอ้โฮ อื้อหือ สีสันแหม เป็นได เป็นได เป็นไดพี่น้อง แกงเผ็ด ปลาดุก ไปจ้า ไปกินข้าวบัดนี้